ทำไมท่าทีทุกคนเปลี่ยนไปแปลกไปขนาดนี้ อ๋อ เป็นแบบนี้เองสินะ หรือว่าการกระทำเมื่อกี้จะเป็นสัญญาณบอกให้โจมตีอย่างนั้นเหรอ แบบนี้นี่เอง ไอ้เจ้าสากาโมโตะน่ะได้ควบคุมพวกนักเรียนปีหนึ่งเอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมโนไปไกลเลยไอ้สัตว์ ดังนั้นรุ่นพี่ฮายาบุสะเลยจัดการทำลายแบบแม่พิมพ์นั้นทิ้งซะ แล้วก็นัดให้เจ้าซากาโมโตะมาเจอกันที่แม่น้ำหลังเลิกเรียนซะ สาวๆทุกคนก็เสียดาย อะไรกัน เอาแม่พิมพ์ใบหน้าของซากาโมโตะคุงแตกหมดเลย ส่วนเจ้าซากาโมโตะนั้นแน่นอนว่าเขาไม่ไปอยู่แล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรให้เขาต้องไปนี่ พอตัวกิกกี้5บาทได้ยินอย่างนั้นแล้ว เขาก็เลยคิดหาวิธีจะลากซากาโมโตะไปให้ได้เพื่อช่วยรุ่นพี่ฮายาบุสะซะหน่อย เริ่มด้วยที่การขโมยรองเท้าของซากาโมโตะแล้วก็เขียนโน้ตเอาไว้ถ้าอยากได้คืนก็มาเจอกันที่แม่น้ำซะ แต่ซากาโมโตะก็ไม่ได้สนใจ เขาได้ใช้ปากกาเมจิกเขียนที่ถุงเท้าของเขา และก็ทำเป็นรองเท้าแทน <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ วิธีต่อไปพวกมันได้มาขโมยไม้บรรทัดของซากาโมโตะแล้วก็เขียนโน้ตเอาไว้ ถ้าอยากได้ไม้บรรทัดคืนมาเจอกับรุ่นพี่ฮายาบุสะซะ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าซากาโมโตะนั้นได้ใช้หัวของอาจารย์มาเป็นไม้บรรทัดแทน <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะล้ำไปไหนวะ ไอ้พวกตัวกิกกี้ชักเริ่มจนปัญญาซะแล้วทำอะไรยังไงซากาโมโตะก็ไม่เดือดร้อนเลยอะจนพวกมันเหลือบไปเห็นคุโบตะคุงเข้า มันก็เลยเลือกใช้วิธีนี้แหละ จับคุโบตะคุงโกนหัวซะ แล้วก็ทิ้งข้อความเอาไว้บนหัวด้วย ว่าให้มาเจอกับรุ่นพี่ฮายาบุสะซะเจ้าซากาโมโตะเมื่อซากาโมโตะเห็นอย่างนั้นเขาจึงทนอยู่ไม่ได้ เขาเลยหยิบถุงดำมาและฉีกเป็นฝอยๆทำเป็นวิกให้คุโบตะคุงก่อน <laughs> ใช้นี่ไปก่อนนะเพื่อนแก้ขัดไปก่อน และเขาก็ได้ตัดสินใจไปเจอกับรุ่นพี่ฮายาบุสะที่แม่น้ำตอนนี้การดวลตัวต่อตัวระหว่างซากาโมโตะเด็กปีหนึ่งและรุ่นพี่ฮายาบุสะนั้นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว พอมาเห็นแบบนี้รุ่นพี่ฮายาบุสะชักเข้าใจแล้ว ถอดแว่นมาเขาก็เห็นชัด ว่าแววตาแบบนี้อันตรายจริง ๆ เขาก็พุ่งตรงเข้าไป จะซัดหน้าเจ้าซากาโมโตะสักทีหนึ่งจัดการมันให้ได้ แต่ถ้าว่าคุณรำตรวจก็ผ่านมาเสียก่อน คุณตำรวจก็เรียกเลยทำอะไรกันอยู่นะฮะ มานี่หน่อยสิมาคุยกันหน่อย การชกต่อยแบบนี้